เราจะไหว้ครูแล้ว เราจะทำพานแบบไหนดีนะ
นั่นสิ
เอ๊ะ งั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเนาะ
กลุ่มเราต้องทำสวยกว่ากลุ่มยายพลอยให้ได้เลย ไป นี่เสร็จแล้วพานของเรา
ว้าว สวยมาก
เอ๊ะ จะถึงวันไหว้ครูแล้ว เราจะทำพานแบบไหนดีนะ
เราหาจากสิ่งรอบตัวเราดีไหม
อ๋อ รู้แล้ว
กลุ่มเราต้องทำพานให้สวยที่สุดกว่ากลุ่มพิซซ่านะ
จัดไป โอเคค่ะ จัดไป
นี่ไง พานของเราเสร็จแล้ว สวยมาก
เลิศมาก
คุณครูต้องชอบแน่เลย
ดอกเข็มเปรียบเสมือนความฉลาดเฉียบแหลมเหมือนกับเข็มค่ะ ส่วนดอกมะเขือนักเรียนสังเกตนะคะ กลีบของดอกมะเขือจะมีการโค้งน้อมลง หมายถึงผู้เรียนที่มีความอ่อนน้อม พร้อมที่จะรับความรู้จากครูบาอาจารย์ ส่วนหญ้าแพรกหมายถึงความเจริญงอกงามนะคะ และข้าวตอก ข้าวตอกเปรียบเสมือนความมีระเบียบ ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องมีระเบียบวินัยเมื่ออยู่ในสถานศึกษา โรงเรียนของเราถึงจะมีความสงบสุข ขอให้นักเรียนทุกคนเป็นทั้งคนดี เป็นทั้งคนเก่ง เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความรักสามัคคี เอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน เชื่อฟังคุณครู มีอนาคตที่ดีนะคะ
เทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะทำพานไหว้ครูในรูปแบบใด เราทุกคนก็ล้วนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือ เพื่อแสดงความเคารพและกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ความรู้และอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ด้วยความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดี และให้ลูกศิษย์อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข
มา มา เดี๋ยวเราช่วย